พี่จ่ายเป็นแสนแล้วแขนยังไม่ได้จับเลยนะ
เออแต่หนูไม่ได้รู้จักลุงจริงๆนะคะ
ได้เงินไปแล้วพูดอย่างนี้ได้ไงน้องอลิส
เป็นใครอะคะหนูไม่รู้จักลุงจริงๆค่ะ
คุณรังแกผู้หญิงเหรอ
เกิดอะไรขึ้นนะครับ
ผมเจอน้องอลิสในโลกออนไลน์คุยกันมาเป็นเดือนแล้วมาพูดออดอ้อนผมสารพัดจนผมหลงเชื่อและหลงรักโอนเงินให้ไปตั้งหลายแสนแล้วเนี่ย
แต่หนูไม่ได้ทำหนูไม่รู้จักลุงจริงๆนะคะ
วันนี้ผมมาเจอโดยบังเอิญผมเข้ามาทักก็ทำเป็นไม่รู้จักผมเลย
เป็นเรื่องจริงเหรอลูก
ไม่จริงค่ะหนูไม่รู้จักลุงคนนี้จริงๆนะคะ
เนี่ยรูปโปรไฟล์น้องอลิสใช่ไหม
เฮ้ยลุงหนูก็จริงแต่หนูไม่ได้รู้จักลุงจริงๆนะคะช่วยหนูด้วยนะคะหนูกลัว
เกิดอะไรขึ้นใครมารังแกหลานฉันอุ้ยพี่เสือมาได้ยังไง
แล้วป้าเป็นใครมารู้จักผมได้ยังไง
เออเออเออ
คุณยายรู้จักลุงคนนี้ด้วยเหรอคะ
รู้จักเออไม่รู้จักไม่รู้จัก
เอ๊ะยังไงตกลงยายรู้จักหรือไม่รู้จักกันแน่คะ
ผมว่ามันดูทำแม่งทำแม่งแปลกๆนะ
คุณมีเบอร์น้องอลิสไหมคะ
เบอร์ผมมีแต่ไม่เคยวิดีโอคอลน้องอลิสส่งรูปตัวเองมาให้ดูเยอะแยะแต่ก็บ่ายเบี่ยงในการโทรวิดีโอคอล
เฮ้ย
เฮ้ย
ยายทำแบบนี้ได้ไงอ่ะ
เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าครับ
เอาเงินมาคืนผมเดี๋ยวนี้เลยนะ
ฉันไม่คืนเงินเนี้ยคุณให้ฉันโดยเสน่หา
แต่คุณเอารูปโปรไฟล์มาหลอกผมทำให้ผมหลงเชื่อและหลงรักในรูปอะเป็นสาวสวยน่ารักขนาดนี้ผมก็ให้อะสิ
เงินคุณโอนให้ฉันเองฉันไม่คืนใครจะทำไม
คุณป้าครับรู้ไหมครับว่าทำแบบนี้มันผิดกฎหมาย
ผิดยังไงผิดยังไง
มันผิดพรบคอมพิวเตอร์นะครับการเอารูปโปรไฟล์คนอื่นมาเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เป็นคดีอาญาถือว่าเป็นการนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จมีโทษทั้งจำทั้งปรับเลยนะครับ
หุยแค่เอารูปคนอื่นมาทำโปรไฟล์ปลอมเนี่ยผิดกฎหมายอาญาเลยเหรอลูกเสือดีกันเถอะนะ
คุณยายไม่น่าทำแบบนี้เลยนะคะ
ว่าแต่พี่ขอช่องทางการติดต่อน้องอลิสได้ไหมครับไว้ปรึกษากฎหมายกันไงครับ กฎหมายใกล้ตัวดูไว้อุ่นใจแชร์ไปได้ประโยชน์นะครับ
แม่ครับแม่ครับ
หนูเรียกป้าเหรอลูก
ใช่ครับผมเรียกแม่นั่นแหละครับ
แต่ป้าไม่ใช่แม่หนูนะลูกป้าโตกว่านี้
ผมเป็นเด็กกำพร้าครับพ่อแม่ผมไปสวรรค์ตั้งแต่ผมยังเป็นเด็กน้อยครับผมขออนุญาตเรียกแม่ได้ไหมครับ
อ้าวเหรอลูกเรียกแม่ก็ได้จ้ะ
แม่ครับผมไปก่อนนะครับ
โอเคจ้ะลูกของฉันเท่าไหร่คะ
ทั้งหมดห้าร้อยแปดสิบครับ
ฮะอะไรนะของฉันทิชชู่ห่อเดียวเนี่ยนะห้าร้อยแปดสิบ
ทิชชู่คุณอ่ะแค่สิบขนมลูกคุณอ่ะห้าร้อยเจ็ดสิบ
ขนมลูกฉัน
Oh no!
โดนแล้วเรา
เอียงวะ อย่าหาทำ
เฮ้ย หมูไปกินก่อนแล้ว
พี่เสือ
เฮ้ย
พี่แชมป์แม่ชักจะไม่ไหวกับพี่เสือแล้วนะ
ผมก็ไม่ไหวเหมือนกันจัดการพี่เสือเลยไหมแม่
พี่แชมป์พี่แชมป์ดูนี่ดิคาราซ่าเอสเอสมาแล้วไม่พี่เสือ พี่แชมป์พี่แชมป์พี่เสือมาโน่นเลย อ้าวพี่เสือมาพอดีเลย
วันนี้มีปลาส้มกับทุเรียนเป็นของโปรดพี่ด้วยนะ
ไม่ต้องขอไม่ต้องแย่งมาทานด้วยกันเลยพี่ตักซื้อมาเผื่อ
ต้องตาพี่แจมช่วยพี่ด้วย
เอ้าพี่เสือเป็นไร
พาพี่ไปหาหมอหน่อยสงสัยพี่จะเป็นโรคร้าย
อาการเป็นไงพี่เสือ
เป็นไรไม่รู้ช่วงเนี้ยพี่เบื่ออาหารกินอะไรไม่ได้เลยกินนิดๆหน่อยๆก็อิ่มนานเสื้อผ้ากางเกงก็หลวมหมดแล้วเนี่ยดูที่เนี่ยน้องตากับพี่แจมกินไปเลยพี่กินไม่ลงพี่จะเป็นโรคร้ายเปล่าไม่รู้อ่ะ
พี่เสือไม่ได้เป็นโรคร้ายอะไรหรอก
พี่แค่กินคาริสต้า เอส เอส ที่แย่งแม่ตาไปวันก่อนไง
ฮะมันคืออะไร
นี่คือคาริซ่า เอส เอส ทำมาจากพืชช่วยลด ไขมันเพิ่มมวลกล้ามเนื้อ
ทำให้อิ่มนานระบบเผาผลาญดีขึ้น
บล็อกแป้งและน้ำตาลหิวจุกจิก
ก็ไม่แปลกที่พี่เสือจะผอมลง
เฮ้ยแบบนี้ก็มีด้วยเหรอ
พี่เสือจะได้ไม่ต้องมาแย่งตากับพี่แชมป์กินบ่อยๆไง
เฮ้ยกินของดีๆก็ไปผอมหมดแล้วเฮ้ย
พี่เสือไปกินทุเรียนกับปลาแซลมอนด้วยกันก่อน
ไม่กินไม่อยู่ไปแล้ว
Oh no! ค่าบัตรผ่านประตูเท่าไหร่ครับ
คนละหนึ่งร้อยมีโปรสามคนสองร้อย
คนละร้อยเหรอครับพี่ เออ พี่ครับ บัตรผ่านประตูร้อยหนึ่งครับ
ร้อยหนึ่งเหรอคะ
ขอบคุณครับ พี่ครับ บัตรผ่านประตูร้อยหนึ่งครับ
ร้อยหนึ่งเหรอคะ
ขอบคุณครับ นี่ครับสามคนสองร้อยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเรียบร้อยครับ
เชิญครับคุณผู้หญิงทั้งสอง
แม่มันจังหอมฉุย พี่บอกตรงๆ นี่มันทางของพี่ชัดๆ
ผมไม่มีหรอกคาลมคมคายเชิญคุณตามสบายอยากจะชวนไป
ลูกส่งกุญแจให้พ่อเร็วๆอยู่คนเดียวในรถอันตรายนะลูก ปะโถเว้ยลูกทำงี้ได้ไงหยิบมันขึ้นมาพ่อบอกให้ส่งมาให้พ่อเร็วส่งมานี่พ่อชักจะหมดความอดทนกับลูกแล้วนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ โอ้ยเจ็บ
เป็นอะไรหรือเปล่าครับพี่ อ้าว แล้วทำไมเด็กคนนั้นจะอยู่ในรถล่ะครับ
ผมไม่เป็นไรครับส่วนเนี่ยลูกสาวผมเองคือลูกผมติดอยู่ในรถแล้วผมก็ลืมกุญแจไว้ในรถด้วยครับและรถมันก็ล็อกอัตโนมัติเปิดไม่ได้เลยครับเนี่ย
ทำไมไม่ให้น้องเปิดประตูให้หรือหยิบกุญแจให้ล่ะครับ
และลูกผมมันก็เป็นเด็กพิเศษด้วยครับสมาธิสั้นบอกให้หยิบกุญแจให้ตั้งหลายรอบแล้วก็ไม่ยอมหยิบให้เนี่ยทั้งๆที่ผมสอนตั้งหลายรอบแล้วนะครับ
ถ้างั้นให้ผมช่วยไหมครับ เดี๋ยวผมจะลองคุยกับน้องเขาดู
คุณทำได้เหรอครับงั้นลองดู
น้องครับ อยู่ในรถคนเดียวแบบนี้ไม่ร้อนเหรอครับ
No!
น้องเปิดประตูให้พ่อสิครับ หรือไม่ก็หยิบกุญแจมาให้คุณพ่อก็ได้ครับ คุณพ่อจะได้พาน้องกลับบ้านไงครับ
ลุงคนนี้เขาไม่ใช่พ่อหนู พี่เป็นพวกเดียวกับเขาหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยพี่ พี่เป็นพ่อของน้องเขาจริงๆหรือเปล่าเนี่ยทำไมน้องเขาบอกไม่ใช่พ่อล่ะ
อย่างที่ผมบอกแหละครับลูกสาวผมเนี่ยเป็นเด็กพิเศษสมาธิสั้นด้วยแล้วก็ขี้งอนอีกต่างหากเนี่ยจะให้ผมซื้อของเล่นให้พอผมไม่ซื้อให้อ่ะก็งอแงบอกว่าผมไม่ใช่พ่อเนี่ยมันน่าน้อยใจจริงๆเลยเนี่ย
ถ้าพี่เป็นพ่อของน้องเขาจริงๆอ่ะน้องเขาชื่ออะไรเหรอครับ อายุเท่าไหร่
เอ่อเอ่อชื่อชื่อน้องออยครับ
หนูชื่อเป่ยเป้ยค่ะ
ไป ไปไปไหนลูก ไปไป อยู่ไหนลูก
แม่ตาหนูอยู่นี่ค่ะ หนูอยู่ในรถ
เฮ้ยไปไป เฮ้ยนี่มันลูกฉันนี่เดี๋ยวนี่มันรถใครไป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 ทำอะไรในนั้นแล้วลูกออกมาหาแม่เร็วๆ
เฮ้ยไม่ต้องออกมาอยู่ในนั้นแหละ
เฮ้ยคุณทำอะไรของคุณเนี่ย
แล้วสรุปเรื่องมันเป็นยังไงกันแน่ครับ
คุณเนี่ยต้องเสียสติไปแล้วแน่ๆเลยเนี่ยมันลูกสาวผมไม่งั้นเขาจะไปอยู่ในรถผมได้ยังไง
นี่แน่ นี่แน่ แม่
ไปไป ไปไปหนูเป็นไงบ้างลูก
แม่คะลุงคนนี้เลยลักพาตัวหนูค่ะ โอ๊ยโอ๊ย ถ้าวิ่งหนีหนูกลัวว่าจะวิ่งไม่ทันหนูก็เลยต้องแย่งกุญแจมาขึ้นรถแล้วก็ล็อกรถเอาไว้อะค่ะเพื่อรอขอความช่วยเหลือ
พูดมากนะเดี๋ยวจะโดน
คนที่จะโดนเนี่ยผมว่าเป็นพี่มากกว่านะครับเดี๋ยวผมจะจับเขาไว้แล้วอยู่รอเป็นพยานให้เอง
เก่งมากเปเป้ยเด็กแสบของแม่
ไม่ใช่โซดาเกลียดทรายมาก
Yeah.
เด็กๆของว่างมาแล้วลูก
Oh no!
ทำไมเอาปากกามาเล่นฝาผนังแบบนี้ลูก
พวกเรากำลังเล่นเกมวาดรูปอยู่ค่ะ
เกมวาดรูปใช้ภาพสนุกมากๆเลยค่ะ
อาตาขามาเล่นด้วยกันไหมคะ
ไตตันทำไมมันวาดภาพแล้วเธอบ้านป้าตาแบบนี้ล่ะลูกหมวยต้องขอโทษแทนไตตันด้วยนะคะพี่ตา
เสียงโวยวายอะไรกัน
เด็กๆก็วาดฝาผนังเลอะเทอะไปหมดเลย
เด็กซนคือเด็กฉลาดเด็กบ้านไหนเขาก็วาดฝาผนังกันทั้งนั้นแหละ
หัวจะปวด จิตรกรรมฝาผนังจะเช็ดออกหรือเปล่ายังไม่รู้เลยพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวครับทุกคนใจเย็นแชมป์มีวิธีวาดรูปได้ไม่เลอะบ้านและสามารถเล่นเกมทายภาพได้สนุกสนานไม่โดนดุด้วยนะ
ทำยังไงคะพี่แชมป์หนูก็อยากเล่นค่ะ
ตามพี่แชมป์มาเดี๋ยวพี่แชมป์สอน
ไม่เอาอ่ะผมไม่เล่น
โอเคมาเริ่มเล่นกันเลยเกมทายภาพในออนไม้กดเข้าไปจับคู่ด่วนพี่แชมป์ว่าอะไรอยู่อันนี้ให้ทายให้ทายเปิดไปทายว่าอะไรครับไม่ใช่มันไม่ใช่ส้ม ถูกถูกต้องแล้วครับ
อุ้ยตอบถูกเดี๋ยวแม่ตาให้รางวัล เป็นค่าขนมใครอยากได้บ้าง
นอกจากเกมทายภาพแล้วในออนไม้ก็มีมินิเกมอื่นๆอีกเพียบเลย
ความสุขของลูกๆก็คือความสุขของพ่อแม่อย่างเรานะคะ
Yeah.